สำหรับวันนี้เป็น วันแรกของการประพฤติปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐาน พระพุทธเจ้า ได้ตรัสพระพุทธภาษิต ไว้ว่า นัตถิ อัตตะสมังเปมัง แปลว่า ความรักเสมอด้วยตนไม่มี คำว่าความรักภาษาบาลีใช้คำว่าเปมะ ดังนั้นความรัก จะมีอยู่สองแบบ ความรักที่เป็น อกุศล เรียกว่าสิเนหะหรือความเสน่หา เป็นความรักที่เจือไปด้วยราคะหรือตัณหา แต่ความรักที่เป็นกุศล คือความรักที่บริสุทธิ์ ที่เรียกว่าเมตตา เป็นความปรารถนาดี ที่มีต่อตัวเราเอง และมีต่อคนอื่นสัตว์อื่น เช่นความรักของ พ่อแม่ที่มีต่อลูก พระพุทธองค์ได้ตรัสว่าความรัก เสมอด้วยตนไม่มี เราอาจจะบอกว่าเรารักคนอื่นมากกว่าตน เช่นรักพ่อรักแม่รักลูก รักเพื่อนญาติพี่น้อง แต่ในความเป็นจริงแล้ว เรารักตัวเราเองมากกว่า นั้นเมื่อ ภาวะที่คับขันมาถึง เราจะเห็นได้ว่าเราต้องเอาตัวรอด ก่อน ถึงจะช่วยเหลือบุคคลอื่นได้ เพราะนั้นการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน คือการย้อนมาดูตัวเราเองก็คือการดูกายกับดูใจ หรือว่าดูรูปกับนามที่กำลังปรากฏอยู่ในปัจจุบัน พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ ในโลหิตตสสูตรว่า โลก ความเกิดของโลก ความดับของโลก และ ทางที่จะให้ถึงความดับของโลกนั้น มีอยู่ในร่างกาย กว้างศอกยาววาหนาคืบ ที่มีสัญญาและใจ นั้นบุคคลจะ ไป ในสถานที่ต่างๆรอบโลกเราก็ไม่สามารถที่จะถึงที่สุดของโลกได้ นอกเสียจากว่าบุคคลนั้น ได้เข้ามาดูตัวเองก็คือกายกับใจหรือว่ารูปกับนาม ถ้าเราเข้าใจตามความเป็นจริงด้วยปัญญาที่เห็น ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน เราก็จะถึงที่สุดของโลกนั้นได้ เพราะนั้นในการเจริญวิปัสสนากรรมฐานก็คือการที่เรา มากำหนด ดูกายและดูใจของเรา กว้างศอกยาววาหนาคืบ ดังนั้นเวลาที่เราปฏิบัติ เราจะต้องสนใจตัวเราเอง ไม่สนใจบุคคลอื่น แม้เราจะมาด้วยกัน เพราะถ้าเรายังไปสนใจบุคคลอื่น เราก็จะไม่เห็นตัวเราเอง พอตั้งแต่ตื่นจนหลับเนี่ย เราอยู่ทางโลก เราจะคิดถึงคนโน้นคนนี้ มากกว่าตัวเรา แต่ในช่วงของการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนี้ หน้าที่ของผู้ปฏิบัติ ก็คือมากำหนดดูกายดูใจของเรา เราก็จะเกิดสติสมาธิและปัญญา เพราะนั้นเวลาที่เราปฏิบัติเราจึงมากำหนด ดูที่ฐานทั้งสี่ ก็คือฐานกาย ฐานเวทนา ฐานจิตและก็ฐานธรรม กายเราก็ดู อาการเคลื่อนไหวของท้องเป็นหลัก เมื่อมีอาการพองเรากำหนดว่าพองหนอ มีอาการยุบก็กำหนดว่ายุบหนอ นี่ก็เรียกว่าดูกาย เมื่อเวทนาปรากฏ เวลาเรานั่งไปนานๆ มีอาการชาเมื่อยเจ็บปวดหรือคัน เราก็ต้องเปลี่ยนไปกำหนดดูที่เวทนา ชาก็ชาหนอ เมื่อยก็เมื่อยหนอ คันก็คันหนอ หรือเจ็บก็เจ็บหนอ กำหนดดูจนกว่าเวทนานั้นจะดับไป หรือว่าหมดเวลาก่อน เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนอิริยาบถได้ เวลาที่เราจิตเราคิดไปในเรื่องอื่น ไม่อยู่กับอาการพองอาการยุบ หรือไม่อยู่กับการเดินจงกรม เราก็ต้องหยุดกำหนดความคิดให้ได้ก่อนว่าคิดหนอ คิดหนอ คิดหนอ พอความคิดดับ เราก็กลับมาที่อารมณ์หลักก็คืออาการพองอาการยุบ นี่ก็คือการดูจิต จิตที่เรามีปกติคิดไปในอารมณ์ต่างๆ ดังนั้นถ้าเราปล่อยให้จิตคิดสมาธิเราจะไม่เกิด การที่เรามีสติรู้ทันความคิด ความคิดก็จะดับไป สติสมาธิของเราก็จะพัฒนามากขึ้น และเมื่อมีสภาวธรรมใดปรากฏในปัจจุบัน เช่นการเห็น การได้ยิน การได้กลิ่น การลิ้มรส การถูกต้อง หรือความนึกคิดธรรมอารมณ์ สิ่งนี้เป็นสภาวธรรมที่ผู้ปฏิบัติจะต้องกำหนด ให้ได้เท่าทันเวลาที่มันมากระทบใจเรา และเมื่อเรากำหนดรู้เท่าทันอารมณ์นั้นแล้ว อารมณ์นั้นก็จะดับไป สติสมาธิของเราก็เกิดการพัฒนา เพราะนั้นให้ผู้ปฏิบัติตั้งสติอยู่ในฐานทั้งสี่ คือกายเวทนาจิตและธรรม ดังนั้นการปฏิบัติ ในวันแรก ผู้ปฏิบัติจะต้องพยายามมีความอดทน มีความภาคเพียรพยายามในการปฏิบัติด้วยการเดินจงกรม การนั่งสมาธิ หรือการกำหนดอิริยาบถย่อยๆต่างๆ ดังนั้นในวันแรกนี้ เรา ไม่ได้ปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่อง สติสมาธิของเราก็ยังอ่อนอยู่ ดังนั้นก็อาจจะมี อกุศลนิวรณ์เข้ามารบกวน เช่นความง่วง ความฟุ้ง ความคิดที่จะเข้ามาสู่จิตเรา แต่ถ้าเรามีสติคอยกำหนดรู้ ให้เท่าทัน อกุศลนิวรณ์นั้นก็จะน้อยลง จิตของเราก็จะมีความรู้ตื่น แล้วก็เบิกบานมากขึ้น จากนั้นหลังจากที่เรารับประทานอาหารในช่วงตอนเพลแล้ว ถือว่าเรามีกำลังกายแล้ว พักผ่อนอิริยาบถพอสมควร ในช่วงภาคบ่ายเราจะได้เริ่มในการประพฤติปฏิบัติ ด้วยการเดินจงกรม เป็นเวลาประมาณ สามสิบ นาที การเดินจงกรม ก็จะช่วยให้เราได้รับประโยชน์หรืออานิสงส์ของการปฏิบัติ ห้าประการ หนึ่ง ทำให้เราเป็นผู้มีความอดทน ในการเดินมากขึ้น สมัยก่อนนั้นการไปไหนมาไหนต้องใช้การเดินเป็นหลัก ไม่มียวดยานพาหนะเหมือนปัจจุบัน ฉะนั้นใครเดินจงกรมเป็นประจำ บุคคลนั้นก็จะมีความแข็งแรง สามารถเดินได้ทน เดินได้ไกล สอง อดทนต่อการปฏิบัติ เราสามารถที่จะปฏิบัติได้ทั้งวัน โดยไม่เกิดความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า สาม อาหารที่เรารับประทานไปแล้วเนี่ยจะย่อยได้ดี ระบบการย่อยอาหารจะดีขึ้นถ้าเราได้เดินจงกรม เมื่อระบบการย่อยอาหารได้ดีนะไม่มีอะไรตกค้างในร่างกายจนทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บ อานิสงส์ข้อที่สี่ก็คือเรามีสุขภาพแข็งแรง คนที่เดินจงกรมเป็นประจำจะมีสุขภาพแข็งแรง และประการที่ห้า สมาธิที่ได้จากการเดินจงกรม จะดำรงอยู่ได้นานหรือตั้งอยู่ได้นาน เพราะการเดินจงกรมเป็นการที่เรามีสมาธิอยู่กับการเคลื่อนไหว เท้าเราจะต้องเคลื่อนไหวไปขณะที่เรากำหนดขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอ เมื่อใจเราอยู่กับการเคลื่อนไหวของเท้าใจเราจะมีสมาธิที่ดีขึ้น และจะทำให้สมาธินั้นเนี่ยตั้งอยู่ได้นาน เพราะฉะนั้นประโยชน์ของการเดินจงกรมเนี่ยมีห้าประการตามที่ได้กล่าวแล้ว นั้นก่อนที่เราจะนั่งสมาธิทุกๆครั้งควรที่จะเดินจงกรมก่อน แล้วถึงนั่งสมาธิการกำหนดรู้อารมณ์ก็จะดีขึ้น เพราะฉะนั้นในวันแรก สำหรับการปฏิบัติจะมีทั้งผู้ปฏิบัติใหม่และผู้ปฏิบัติเก่า สำหรับผู้ปฏิบัติใหม่เราก็จะเดินจงกรมในระยะที่หนึ่งก่อนก็คือขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอ เป็นเวลาประมาณสามสิบนาที จากนั้นก็มานั่งสมาธิสามสิบนาที ส่วนผู้ปฏิบัติเก่า มีประสบการณ์ในการปฏิบัติมาแล้ว ดังนั้นอาจจะเดินจงกรมระยะที่หนึ่งก่อน สักห้านาทีหรือสิบนาที จากนั้นก็ไปกำหนดเดินจงกรมในระยะที่ตนถนัด แล้วก็ได้สมาธิ การปฏิบัติของเราก็จะพัฒนาได้เร็วขึ้น อาจจะไม่ต้องเดินระยะที่หนึ่งจนถึงสามสิบนาที เดินสักห้านาทีหรือสิบนาทีแล้วก็ไปเดินในระยะที่ตนถนัด การปฏิบัติเราก็จะ พัฒนาขึ้นโดยลำดับ เพราะนั้นก็ให้ทุกท่านได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ในเวลาเดินจงกรมนั้นเราจะมีสถานที่ที่เราเดินเฉพาะของเราจะไม่ไปเดินตัดหน้าผู้ปฏิบัติท่านอื่น เช่นบุคคลที่อยู่แถวที่หนึ่งด้านขวามือพระประธาน เวลาจะเดินจงกรมก็ลุกขึ้นจากอาสนะแล้วหันหน้าไปทางทิศตะวันออก แล้วก็เดินจากอาสนะเรา หรือหลังเสาไปถึงผนังด้านทิศตะวันออกแล้วก็หมุนตัวกลับนี่คือทางเดินของเรา แถวที่สองแถวนี้เวลาจะเดินจงกรมก็ลุกขึ้นก็หันหน้าไปทางทิศตะวันออก แล้วก็เดินจากอาสนะของเราไปถึงอาสนะของ ท่านที่อยู่อาสนะแถวที่หนึ่งแล้วก็หมุนตัวกลับ ก็จะมีทางเดินประมาณ สามถึงห้า เมตร ก็เพียงเพียงพอ สำหรับแถวที่สามแถวนี้ เวลาจะเดินจงกรมเราก็หันหน้าไปทางทิศตะวันตก ก็เดินจากอาสนะของเราไปถึงอาสนะของท่านที่อยู่แถวที่สี่แล้วก็หมุนตัวกลับเราจะมีที่เดินของเราตรงนี้ ส่วนแถวที่สี่แถวสุดท้ายเวลาที่เราจะเดินจงกรมก็หันหน้าไปทางทิศตะวันตกขยับไปด้านหลังเสา เราก็จะเดินไปถึงด้านผนังหรือกำแพง แล้วก็หมุนตัวกลับ เพราะฉะนั้นแต่ละคนแต่ละท่านก็จะมีที่เดินของเราเอง เราจะไม่เดินตัดไปตัดมาทำให้ผู้ปฏิบัติท่านอื่นนั้นเสียสมาธิ ใครที่จะมีธุระคือจะเข้าห้องน้ำเราก็พยายามเดินค่อยๆหลบอย่าไปเดินตัดหน้าผู้ปฏิบัติท่านอื่น พอเข้าห้องน้ำเสร็จเราก็ เข้ามาปฏิบัติเหมือนเดิม การปฏิบัติเราจะปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ สิบสามนาฬิกาหรือบ่ายโมงจนถึง สิบหกนาฬิกา นั้นถ้าใครมีธุระจะทำเข้าห้องน้ำอะไรก็ เข้าเสร็จแล้วเราก็รีบเข้ามาปฏิบัติต่อจนถึง สิบหกนาฬิกา การปฏิบัติจะให้ได้ผล ต้องเดินจงกรมหรือนั่งสมาธิ อย่างต่อเนื่อง สองบัลลังก์ติดต่อสมาธิเราจะดีขึ้น การเดินหนึ่งรอบแล้วก็มานั่งสมาธิหนึ่งครั้งเรียกว่าหนึ่งบัลลังก์ แต่ถ้าเราต้องการปฏิบัติให้ได้ผล เราต้องเดินจงกรมนั่งสมาธิอย่างน้อยต่อเนื่องเนี่ยสองบัลลังก์ติดต่อ สติสมาธิเราจะพัฒนาขึ้น อย่างรวดเร็ว เพราะนั้นในช่วงภาคบ่ายวันนี้ถือว่าเป็นวันแรกนะเราได้มาปฏิบัติในการภาวนาเพื่อพ่อ จะเป็นพ่อที่บังเกิดเกล้าของเราที่ให้กำเนิดเรามา หรือเป็น ในหลวงรัชกาลที่เก้าที่มีคุณูปการต่อปวงชนชาวไทย เราก็สามารถที่จะประพฤติปฏิบัติ และก็น้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ได้ และก็เป็นความดีก็คือเป็นมหากุศลที่เกิดขึ้นกับจิตของเรา สิ่งที่เราจะได้ก่อนก็คือมหากุศลจิต หรือบุญที่จะเกิดจากการภาวนา และเราก็น้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ถือว่าเป็นการได้ประโยชน์จากการประพฤติปฏิบัติในคราวครั้งนี้ ต่อจากนี้ไปก็ขอให้ทุกท่านได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติด้วยการเดินจงกรมและนั่งสมาธิเป็นลำดับไป ขอความสุขความเจริญในธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงบังเกิดมีกับโยคีผู้ปฏิบัติธรรมทุกๆท่านเทอญ